โคตรอ้วน <laughs> สวัสดีครับผม วันนี้เรามาจะแนะนำกล่องสุ่มนะ เพราะว่าผมมี กล่องสุ่มลูกเบียดนะฮะ นี่จัดห้องใหม่ต่างจากเดิมไหม เพราะว่าเอาเตียงออกแล้ว รอเอาเตียง ย้ายเอาไปข้างนอกนะฮะจะปิดตัว ปิดไฟนะเปิดไฟ นี่ก็ เป็นตารางงานของผมนะฮะตารางงานของเงินเดือนแล้วก็กำไร นะนี่เนี่ยดู เสียไปไข่เสียไปฟองหนึ่ง ขอเปลี่ยนก่อนนะครับทุกคน เสียไปฟองหนึ่งเป็น ออเดอร์เพิ่งตื่นนะครับผม เหลือ31ใบ นะฮะดูนะฮะ มีซิตัสแล้วให้ซิตัส โอเค ดันเนอร์นะฮะเอาวะ กล่องสุ่มของผมมีตลอดทุกปีนะมีตลอดทุกเดือนนะฮะใครอยากได้กล่องสุ่มทักมา หรือทักมาในเพจ PP May นะฮะคนรักสัตว์บ้านนะฮะ นะดูตู้ใหม่สวยปะ ซื้อมายกมาจากจตุจักรเลยนะเปิดได้ กว้างนะฮะใหญ่มากใหญ่มากแบบโคตรใหญ่อะเนี่ยเอาวัดยังไงดีวะ คือแบบใหญ่มากนะจริงๆอะ กว้างด้วยก็ประมาณนี้ สบาย อันนี้เป็นชุดที่ผมจะส่งออกนอกนะฮะมีเก็บไว้7ตัวอีก เขารับประมาณ8กรัมนะฮะ ก็ใคร จะขายเบียร์อย่าผมรับก็ได้ผมรับนะฮะผมรับอยู่ตัวละ300สีปกตินะสีแบบนี้ ตัวละ300สีแดงรับอยู่ตัวละ400นะฮะ ทานก็รับอยู่400รับหมดนะฮะมีอะไรรับหมด อันนี้กล่องเบียร์ผมจะบอกเพราะว่าลูกค้าเยอะมากพอดีมาโพสหน่อยเพราะว่าลงคลิปมานานลูกค้าโพสเดือนนึงหมดทุกเดือนฮะแต่ผมไม่ได้เดือนนี้ไม่ได้โพสขาย มากเท่าไหร่เพราะว่าผมขี้เกียจส่งนะฮะส่งเยอะมากเดือนที่แล้วส่งเยอะมากได้เงินประมาณเนี่ย ได้เงินมาเนี่ย เจ้ากล่องสุ่มอย่างเดียวเลยฮะ ก็กล่องสุ่มจะประมาณนี้นะทุกตัวจะไม่มีตำหนินะฮะแข็งแรงนะฮะแต่ดูผอมนะเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5จะ6โมงนะฮะ6โมงกว่าได้ละ นะฮะก็มืดแล้วผมมาเปิดไฟเมื่อกี้นะฮะ พวกลูกๆก็นอนแล้ว อันนี้สังเกตดีนี่ก็ อันนี้เบียดอายุประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ได้นะฮะแต่ชุดนี้ประมาณ1เดือน1เดือนละ1เดือนพอดีมั้งจะไม่ได้หรือจะ1เดือน ดูความแตกต่าง เพราะว่าชุดนี้ผมต้องส่งออกนอกผมต้องขุนน้ำหนักนะฮะ เอาไงดีวะไฟก็ไม่ชัดอีก นะ ประมาณนี้สีประมาณนี้ฮะชุด350ค่าส่ง80นะฮะ ส่งได้ทั่วที่ทั่วไทยนะส่งแฟลชไปให้นะครับผม ประมาณดูตัวสวยๆกล่องสุ่มมี Thunder LB นี่ก็มี GS ด้วยนะ เจ็ดถ้าจะไม่ผิดแต่ดูนี่อ่อนแอมากเลยนะกะจะเก็บไว้เพราะมันอ่อนแอไม่อยากส่ง ดูสภาพอ่อนแอมากตั้งแต่เกิดเลยนะผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ดู คือท้องเหมือนยังปิดไม่สนิทอุ้ยสนุกเลย ยังไม่กินเลยนะตั้งแต่ออกจากไข่มายังไม่กินเลย ฮะกล่องละ350นะฮะ มีตลอดนะฮะใครอยากได้ ก็อยากได้ส่วนลดนะฮะก็แชร์คลิปนี้ไปฮะถ้าคลิปนี้ถึงมีคนดูถึงสัก 10,000 ไลค์นะฮะหมื่นคนดูมีคนถูกใจประมาณ200แล้วกัน 10,000 คนดูเลยวะ สัก 5,000 แล้วกัน 5,000 แล้วก็มีคน Subscribe ครบถึง100 คนนะฮะตอนนี้มี68 คนใกล้ๆแล้วช่วยกันแชร์นะฮะคลิปนี้ <coughs> เดี๋ยวผมจะมาแจกลูกเบียร์10 ตัวนะคนละวันคนเดียวเลยแจกคนเดียวเลย จะสุ่มแจกคนเดียวให้ได้ สุ่มแจกคนเดียวรางวัลใหญ่มีแค่รางวัลเดียวคือ10 ตัวนะ ไม่มีตำหนิ แควผมออกค่าส่งเองด้วย เดินได้นะ คนใส่เต็งสัตว์ต้องเอามาเก็บในตู้ นะ โอเคครับผม จะปิดไฟอ่ะปิดคลิปดีกว่านะ กราบสวัสดีครับ